นำทีมโน้นแล้วอีอ้วนมึงไปทำไมอีอ้วนมึงไปทำไม
ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนอ่ะ
อยากได้คะแนนอยากได้คะแนน เป็นไงล่ะ โอเคก็ต้องยอมรับในการตัดสินกรรมการตัดสินออกมายังไงเราจะไปฝืนได้เหรอจะไปขวางโลกขวางลำได้เหรอมันก็ไม่ได้
ก็แล้วแต่นะ พี่เชื่อว่าคู่ที่สาม จะทำให้พี่ อยู่อันดับ เชื่อหรือไม่
ว่ายกที่3นี่คือยกสำคัญและเป็นมวยคู่เอกของวันนี้เลยก็ว่าได้ คุณจะได้พบกับการปะทะกันของแชมป์18 สมัย 2 คนที่มาเจอกันบนเวทีแห่งนี้ศึกวันดวลเพลงเสาห้าปุ้ยปะทะกับนุกก
ถึงแม้ว่าตัวหนูเพิ่งจะมีฟอร์มกลับมาหนูก็จะสู้เพื่อ สำนักของเราจะสู้เพื่อคุณแม่
สวัสดีกันด้วยนะอยู่กับรายการ KXI Channel กันเนี่ยวันนี้ผมจะมีรายการนะผมจำชื่อไม่ได้เขาขอร้องผมได้ไหมครับชีวิตโลกจัดไป นะครับแต่ไม่ได้ของแท้แต่ไม่ได้ของแบบมันไม่ของแท้เลยวันนี้ โอเคได้แค่1.1 1 1.3.1เลยเอามาดิ เดี๋ยวจะรอดต่อคืนนี้ดูกัน ขอมาต้องจัดให้ครับขอมาดี จัดให้ไม่ได้อะต้องจัดไปครับจัดไปอย่างเดียวเท่านั้น นะครับก็ จัดไป
เพลงที่เขาเลือกเหมาะมาก
จัดไปกันเลย
ร้องเพลงดีแต่จังหวะ
มาเลือกดู
อันนี้แล้วแต่กรรมการ
แล้วจะเป็นการตัดสิน
วันนี้
เอาแค่นี้เลยนะ
มาแข่งขันใน
หายากโคตรง่ายคนมันมีโอกาสได้สูงมากเลย เราจะมีโอกาสได้สูงถ้าเกิดเรา เช่นนี้ครับจะมีโอกาสได้สูงเลย ครับมาก่อนนะครับ เอาตัวครับแรกเอามาก่อนเลย ครับที่นิวครับมาก่อนดีกว่า ตัวนี้วางปุ๊บครับเป็น โคแพ็ค เอาพวกกัน
ไม่ไปขึ้นไปที่นอน
วัวโอเค
เออ
เร็วอ่ะ ขวาขุดไปกัน ไปเร็ว เอามาเนอขุด เอาชีวิตรอด อาจจะเป็น part ก็ได้แต่แบบนี้ อาจจะเป็น part ก็ได้แต่ก็ไม่มีใจอาจจะ part เดียวก็ได้นะครับ ไป
ไม่ขึ้นไปนอนแล้ว
ครับ สักครู่
นอนไปไหนไปทำไมอย่างนั้นไม่ต้องไปเปิด
สักครู่ สักครู่
เออที่นอนที่
เฮ้ยหินเก็บเก็บ เก็บโอเค กันเลย โอเค ความใจสูงครับ น่าสูงอยู่ จะเผา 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 กล่อง Ender Chest ด้วย Ender Chest เอ้ยมี Chest Ender Chest ยังไม่ได้ว่าสนใจแล้วเลย ต่อไปก็ครับเป็นสแลบกัน สแลบเป็นของอัน เฟิร์น แบบนี้ โอเคมาแล้วไปครับ ครับเป็น สเต็ก ดาบ เอาดาบมาก่อน เลย แมงกะโม ไม่เป็นไรครับเขียน เลย กดิ่งกระเด้ง ถิ่นแค่ ร้อย ครับเดิมครับเป็นแอคหิน แอคหิน ประตูกันเลยค่ะ ประตูกันเลยกันนะครับโอ้โหไม้ไม่มีอ่ะ ตัดเดียบไอ้ตัดเลยไม้ไม้ไม้ ไม้ไม้ไม้ ไม้ไม้ไม้ นักแคสเกมมันต้องเดี๋ยวนี้ครับจะเป็นนักแคสเกมแล้ว ไม้ไม้ ไม้ไม้ก่อนเลยไม้ ไม้ตัดต้นไม้ แล้วก็นะ ตรงนี้ โอ้ครับโอเคนี่พออยากจะเราต้องไปป่า เอามันนี่ ประตูประตูประตู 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 บอกเลยว่าป้ามาป้ามา ประตูป้าครับ เอา ตรงนี้ออก ตรงนี้ออกครับ เอาไปหิน แล้ววางเป็นดิน วางดินส่วนตรงนี้วางเป็น ดินกัน เป็นดิน ดิน ก็มาเป็นต้องมาเป็นดิน ไปตรงนี้ว่า ประตูโอเคประตูพูดถูกสักที เริ่มต้นไม่ถูกอะแล้วไปวางเป็นป้าย ว่าเดล S R Q โอเคโอเค Channel ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ ก็เสื้อพันนี้แค่มาสร้างใหม่ดูเฉยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยนะสวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย